แพทเทิร์นกระเป๋าช่างลงเป็นโพสต์ไว้แล้วนะคะ ทุกคนเรามาชมวิธีเย็บกันค่ะ ตัดผ้าตามรูปทรงของกระเป๋าได้เลยนะคะ จากนั้นช่างก็จะไปอัดผ้ากาวแข็งค่ะ เพื่อความอยู่ทรงของกระเป๋านะคะ จากนั้นเรามาติดซิปกันก่อนค่ะทุกคนซิปช่างจะตัดยาวนะคะ ยาวกว่าตัวกระเป๋า ปากกระเป๋าจะมีรอยโค้งนะคะ จะเป็นรูปทรงโค้ง เพราะฉะนั้นเราก็คลิปซิปก่อนเข้านะคะ จะได้ง่ายในการเย็บติดจากนั้นเราก็นำไปเย็บได้เลยค่ะ อาจจะใช้ตีนผีธรรมดาก็ได้ หรือตีนผีฝั่งเดียวอะไรประมาณนั้นก็จะง่ายขึ้นเหมือนกันนะคะ จากนั้นเราก็เย็บเลยค่ะทุกคน ก็เย็บไปไม่ต้องถี่มากนะคะ จากนั้นเราก็ใช้ซับในนะคะ มาเย็บกลับ เวลาเย็บกลับนะคะ ช่างก็จะพลิกด้านที่เราใส่ซิปไว้แบบนี้นะคะ เวลาเราเย็บมันจะได้เย็บรอยเดิมที่เราเห็นชัดเจนนะคะ ก็เย็บเหมือนกันทั้งสองข้างเลยนะคะ เมื่อเราเย็บทั้งสองข้างแล้วนะคะ เราก็ขลิบสักหน่อยนะคะ เพราะว่าปากกระเป๋ามีรูปทรงโค้ง เย็บกลับซับในทั้งสองด้านแล้ว จากนั้นเรามาเย็บกดตรงปากกระเป๋านะคะ อาจจะเป็นเล่มเล็กหรือว่าหนึ่งตีนผีหนึ่งก็ได้ค่ะ แต่ช่างก็เย็บหนึ่งตีนผีเนาะ เพื่อเวลารูดซิปนะคะ ฟันซิปจะได้แบบรูดกันง่ายๆค่ะ ทุกคนบางครั้งถ้าเราไม่เย็บเลยเนาะฟันซิปอาจจะไปกินผ้าได้นะคะ รูดยากค่ะทุกคนเพราะฉะนั้นช่างก็จะเย็บตลอดเวลาทำกระเป๋านะคะ เพราะว่าเราทำใช้เองเนาะเราไม่ได้ทำขายค่ะจากนั้นก็มาใส่ฟันซิปค่ะทุกคนช่างจะใส่ไปก่อนฝั่งหนึ่งนะคะ ขึ้นไปแบบนี้แล้วอีกฝั่งหนึ่งช่างจะตัดก้านของซิปออก วิธีนี้ก็เป็นการใส่หัวซิปแบบง่าย ๆนะคะ ทุกครั้งที่ช่างทำซิปจะอธิบายอยู่ตลอดนะคะ บางคนอาจจะเข้ามาทีหลังอาจจะไม่รู้ แล้วก็มาใส่หูของกระเป๋านะคะ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้ามีก็สะดวกสบายดีนะคะ ทุกคนใส่ฝั่งเดียวค่ะ จะอยู่ฝั่งไหนก็ได้นะคะ จากนั้นเรามาเย็บซับในก่อนค่ะ ทุกคนแต่ว่าเว้นไว้นะคะ เผื่อกลับด้วยอันนี้เราก็มาเริ่มเย็บตรงที่เราขีดเอาไว้ก่อนเลยนะคะ เย็บย้ำเอาไว้ จากนั้นก็มาเย็บก้นกระเป๋าค่ะ ทุกคน ก้นกระเป๋าของซับในนะคะ อันนี้ เย็บยาวไปเลยค่ะ จากนั้นก็เย็บอีกฝั่งของตัวกระเป๋าตัวผ้ากระเป๋า ก็เย็บเหมือนกันค่ะ แล้วค่อยมาเย็บข้างนะคะ ตัวกระเป๋านี้จะไม่ต้องเว้นนะคะ ตัวกระเป๋าฝั่งนี้ก็ไม่ต้องเว้นนะคะ เราเว้นซับในฝั่งเดียวนะคะ ก็เย็บไปจนสุดผ้าเลยค่ะ ฝั่งนี้จะมีหูกระเป๋านะคะ จะยากสักหน่อยนึงก็ค่อยๆเย็บไปนะคะ แล้วก็เย็บย้ำเปิดปากไว้กลับผ้าฝั่งนี้นะคะ ส่วนฝั่งนี้ไม่ต้องเปิดนะคะ ก็เย็บยาวไปจนสุดของตัวกระเป๋าได้เลยนะคะ เมื่อเย็บสุดของตัวกระเป๋าแล้วจากนั้นเราก็มาเย็บตรงที่เป็นมุมกระเป๋านะคะ ที่เราอยู่ข้างล่างของตัวกระเป๋านี้นะคะ ก็เย็บทั้งหมด4มุมเหมือนกันค่ะ เย็บแบบนี้ไปทั้งหมด4มุมได้เลยนะคะ มุมกระเป๋านี้ช่างทำอยู่ที่4คูณ4เซนติเมตรนะคะ เท่าๆกันเนาะ เมื่อเราเย็บหมดทั้ง4มุมทั้งซับในแล้วก็ตัวนอกเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นเราก็มากลับตรงที่เราเว้นซับในเอาไว้นั่นแหละค่ะทุกคน ก็กลับค่อยๆกลับนะคะ จะยากสักหน่อยหนึ่งตรงนี้แต่ก็ไม่เป็นไรก็ค่อยๆกลับ แล้วเราก็มาเก็บตรงที่เราเปิดปากเอาไว้กลับนั่นแหละค่ะทุกคน เราก็จะได้กระเป๋าน่ารักน่ารักไปใช้ค่ะ จะใส่เครื่องสำอางก็ได้นะคะ หรือว่าอเนกประสงค์ต่างๆที่เราต้องการจะใส่ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องสำอางสตังค์หรือถ้าใครอยากได้ใบใหญ่ก็ขีดให้ใหญ่กว่านี้ก็ได้นะคะ มันกำหนดได้เองทั้งนั้นเลยค่ะ ไม่ว่าเราจะทำอะไรเนาะ เราจะได้กระเป๋าไว้ใช้สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ